เทรดสั้น เอ็ม สิบห้า ล่ากำไรด้วย indicator เพียง หนึ่ง ตัว ตามคำขอของเพื่อนๆ พี่ๆ ที่ขอกันเข้ามานะครับ ว่าต้องการอยากได้เงื่อนไขเสริมในการเทรดในระบบเทรด EP ยี่สิบสี่ นะครับ และแน่นอนถ้าคุณยังไม่ได้ดู EP ยี่สิบสี่ นะครับ คุณก็อาจจะงงได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่ได้ไปดูนะครับ ก็แนะนำให้เข้าไปดูก่อนนะครับ เราจะใช้ indicator เพียงแค่ หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็ใช้ price action เพื่อใช้เป็นเงื่อนไขในการ take action นะครับ โดยการที่เราจะใช้ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับในการแบ่งเทรนคลิปนี้ไม่ได้สอนตั้งค่านะครับ ก็แนะนำให้กลับไปดู EP ยี่สิบสี่ นะครับ เพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นนะครับ แต่ละคลิปผมไม่ได้ทำยาวนะครับ พยายามให้กระชับที่สุด เพื่อที่เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยจะได้ดูจนจบ แต่หลายท่านก็ดูไม่จบนะครับ แล้วก็พลาดในสิ่งที่ไม่ควรพลาดนะครับ ถ้าพลาดหรือมองข้ามเรื่องเล็กๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการเทรดได้ยากเช่นเดียวกัน ระบบทุกระบบง่ายมากๆอยู่แล้ว เพียงแค่คุณลองเงื่อนไขและ take action ให้ได้ตามเงื่อนไข มีวินัยในจุด ที พี เอส แอล Money Management ให้ดี คำเตือนคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาชี้นำในเรื่องของการตัดสินใจในการลงทุน หรือการเทรดเก็งกำไรในตลาด Forex และทองคำ สินค้าโภคภัณฑ์หรือ ซี เอฟ ดี การเทรดสกุลเงินดิจิตอล รวมไปถึงดัชนีและหุ้นต่างๆ ผลตอบแทนในอดีตไม่ได้การันตีผลตอบแทนในอนาคต ผู้ชมควรศึกษาและทำความเข้าใจต่อความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจในการลงทุนด้วยตัวเอง ทั้งนี้ผู้จัดทำไม่ได้มีส่วนรับผิดชอบใดๆ ต่อความเสียหายหรือกำไรที่ได้มาจากการนำข้อมูลในคลิปนี้ไปใช้นะครับ ทุกระบบผมไม่ได้การันตีว่าใช้ได้จริง เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเทรดเดอร์คือการนำระบบไป backtest ไปวิจัยต่อ พัฒนาต่อ ระบบทุกระบบที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงไอเดียเพื่อให้คุณเนี่ยนำไปต่อยอด เราอยู่ในการเทรด เราเป็นนักเทรดนะครับ ซึ่งบางอย่างคุณก็ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ ถ้าไม่งั้นเนี่ยตลาดจะสอนคุณอย่างหนักหน่วงนะครับ ผมไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดคนที่มาว่ามาด่าอะไรผมนะครับ ผมรู้สึกสงสารซะอีก เพราะว่าเขามีความเห็นผิดอยู่ในเรื่องของการเทรดในเรื่องของตรรกะความคิด เพราะถ้าเขาได้กำไรแล้วนะครับ หรือเขาเป็นคนที่ดี สิ่งที่เขาแสดงออกมาก็จะเป็นมุมมองที่ดี มีความคิดที่ดี แล้วก็จะส่งผลให้ชีวิตของเขาเนี่ยดียิ่งขึ้น สิ่งที่คุณควรสงสัยมากที่สุดนะครับ นั่นก็คือควรสงสัยความคิดของตัวเอง ว่าทำไมถึงมีความคิดแบบนั้น เอาอะไรมายืนยันและการันตีว่าสิ่งที่คุณคิดถูกทั้งหมด อย่างเช่น กราฟเฉลยไปแล้วเทรดยังไงก็ถูก ทำไมไม่นำกราฟที่เคลื่อนไหวมา backtest ให้ดู ผมถามจริงๆว่าคุณดูคลิปที่นำกราฟเคลื่อนไหวมา backtest ให้คุณดูกี่คลิปแล้วครับ คุณดูคนที่เทรดสดให้คุณดูกี่คนแล้วครับ และในวันนี้คุณกำไรหรือยังครับ การที่คุณสงสัยว่าการ backtest ในกราฟเคลื่อนไหว มันจะทำกำไรได้จริงไหม ไม่ใช่สิ่งที่ผิดเลยนะครับ และถ้าคุณสงสัยและพร้อมที่จะทำอะไรเพื่อตัวเองบ้าง คุณก็แค่นำระบบไป backtest แล้วก็เก็บข้อมูล คุณอาจจะค้นพบอะไรที่คุณตามหาอยู่ก็ได้ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ indicator ช้ากว่ากราฟเปล่า อันนี้ก็ถูกต้องนะครับ แต่ทั้งสองอย่างไม่เคยบอกอนาคต เพียงแต่ทิ้งร่องรอยให้เราแกะรอยตามให้ได้ นั่นก็คือพฤติกรรมที่เขาทำซ้ำ หลายคนไม่เชื่อในระบบเทรดที่เกิดจากกราฟที่จบไปแล้ว แต่กลับมีความเชื่อมั่นมากๆ ในระบบเทรดที่ win rate สูงๆ หรือ risk reward ratio ทั้งๆที่ทุกอย่างเนี่ยเกิดมาจากอดีตทั้งหมด สิ่งที่ผมเชื่อมันคือการทำซ้ำ มันคือภาพซ้ำที่เราจะเห็นได้บ่อยๆ และสำหรับใครที่เทรดและต้องการที่จะปั้นพอร์ตนะครับ ห้า สิ่งสำคัญในการเทรดสั้นปั้นพอร์ตให้โตเร็ว หนึ่ง เลือกระบบที่ง่ายต่อการตัดสินใจ และเมื่อเข้าเงื่อนไขต้อง take action ให้ไว ผมแนะนำให้ใช้โบรกเกอร์ ไอ ยู เอ็กซ์ ที่ออกคำสั่งรวดเร็วเพียงเสี้ยววินาที เข้าเทรดทองได้ในราคาที่ต้องการ ด้วย spread เริ่มต้นที่ สี่ จุดในบัญชีรอ ข้อที่ สอง ใช้เงินมากไปหาเงินน้อย โดยการสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ รับฟรีโบนัส สามสิบ เหรียญ เก็บกำไร หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ต่อวันหรือต่อสัปดาห์ รักษาวินัยและทำซ้ำให้เป็นนิสัย ข้อที่ สาม สำหรับคนที่พอร์ตไม่ใหญ่ให้เก็บกำไรมาปั้นนอกพอร์ต ด้วยการถอนทันทีที่มีกำไร ไอ ยู เอ็กซ์ นอกจากฝากขั้นต่ำที่ สิบ เหรียญแล้วยังสามารถถอนได้ตั้งแต่ สาม เหรียญขึ้นไป ใช้เวลาถอนรวดเร็วทันใจเพียง สองถึงสิบห้า นาที การถอนกำไรทันทีก็จะเป็นการฝึกนิสัยให้เรามีนิสัยในการถอนมากกว่าการเติม และไม่ว่ากำไรจะมากหรือจะน้อยก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพ ข้อที่ สี่ ความปลอดภัยของพอร์ตต้องมาเป็นอันดับแรก ทุกการเทรดต้องมี ที พี และ เอส แอล ปลอดภัยยิ่งขึ้นด้วยการใช้โบรกเกอร์ ไอ ยู เอ็กซ์ การันตีด้วยใบอนุญาตมาตรฐานระดับสากล และยังมีใบอนุญาต เอ็ม เอส ซี เอ และ เอ็ม ไอ เอส เอ เพราะเราเทรดตลอดเวลาการช่วยเหลือจึงไม่เคยหลับไหล ด้วยแชท support ไทยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก้าวสู่ความเป็นมืออาชีพต้องรีบใช้ท่าเดียวจนชำนาญ และถ้าต้องการทำกำไรให้ง่ายกว่าใคร ต้องใช้โบรกเกอร์ ไอ ยู เอ็กซ์ มาดูกันว่า spread ของ ไอ ยู เอ็กซ์ เนี่ย สี่ จุดจริงไหมนะครับของทองคำนะครับ ก็จะนิ่งมากๆนะครับ อันนี้คือกราฟปัจจุบันเลยนะครับ เราอยู่ใน time frame เอ็ม สิบห้า นะครับ เดี๋ยวลองปรับไปดู เอ็ม หนึ่ง นะครับ เนี่ยนะครับ มองแทบไม่เห็นเลยนะครับ จริงอยู่ว่าการใช้บัญชีรอนะครับ เราจะโดนค่าคอมมิชชั่น แต่ข้อดีก็คือคุณจะไม่เจอปัญหาในเรื่องของการถ่าง spread นั่นก็คือข้อได้เปรียบในการเทรดด้วยโบรกเกอร์ ไอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครใช้ระบบเทรดแล้วได้กำไรนะครับ อยากที่จะสนับสนุนช่อง Kc Forex Trading นะครับ ก็สมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ การที่คุณไปลงเรียนคอร์ส บางทีคอร์สที่คุณเรียนเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับสไตล์การเทรดของคุณนะครับ และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมระบบเทรดในช่องถึงมีหลากหลาย เพื่อให้คุณได้เลือกให้เหมาะกับตัวคุณมากที่สุด และเมื่อคุณเลือกแล้วระบบเทรดมันก็เหมือนแฟนของคุณนั่นแหละครับ ถ้าเกิดคุณใช้เวลาในการศึกษาดูพฤติกรรมทำซ้ำของระบบน้อย แล้วรีบเข้าไป take action ในการเทรดจริง คุณก็อาจจะเจอความผิดพลาดที่ไม่อาจจะแก้ไขได้ทัน เพราะฉะนั้นก็ back test เก็บข้อมูลสถิติก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำไปเทรดในตลาดจริง และถึงแม้ว่าคุณจะทำกำไรในระบบเทรดที่ผมแนะนำได้แล้ว แต่ไม่ได้อยากสนับสนุนช่องก็ไม่เป็นไรนะครับ แค่คุณกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม คอมเมนต์ด้วยความสุภาพ ผมก็ดีใจมากแล้ว แต่ถ้าวันไหนที่คุณประสบความสำเร็จในการเทรด ก็มาบอกให้ผมรู้บ้าง ใน แปดพัน คนที่ติดตามผมนะตอนนี้ ขอแค่ แปดสิบ คนที่ผมมีส่วนร่วมที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จในการเทรด ผมก็ดีใจมากแล้วครับ กลับมาอยู่ในกราฟ Time Frame เอ็ม สิบห้า ของเรานะครับ จากคลิป อี พี ที่ ยี่สิบ สี่ นะครับ ก็จะเห็นว่าระยะห่างในการอัดคลิปเนี่ยห่างกันมาตั้ง หนึ่ง เดือนนะครับ มาดูกันว่าเงื่อนไขใน EP ยี่สิบสี่ ตอนนี้ยังใช้ได้อยู่ไหม MACD นะครับ จะเห็นว่าลงมาอยู่ใต้เส้นศูนย์นะครับ เราหา price action เพื่อที่จะ take action sell นะครับ จุดนี้เป็นจุด take action sell นะครับ อ่า sell ไว้ตรงจุดนี้นะครับ โดน SL ที่แท่งนี้ขึ้นมาเคลียร์นะครับ แต่เมื่อเขาเคลียร์ SL เสร็จ อ่าเดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้นะครับ เคลียร์ SL เสร็จก็สร้างเงื่อนไขนะครับของ PA ครั้งนะครับ ตรงแท่งนี้เราก็ sell ก็เก็บ TP หนึ่งเท่า เมื่อกราฟดันราคาขึ้นมานะครับ สร้างเงื่อนไขนะครับบริเวณโซนนี้นะครับเรา sell แล้ว SL ไว้ที่หางของแท่งนะครับ โดนเคลียร์ SL อีกแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมีการปิด price action บริเวณนี้นะครับอ่าเราก็ sell เก็บกำไรได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากการสังเกตออเดอร์เมื่อสักครู่นะครับ จะเห็นว่าถ้าเราเผื่อ SL ไว้นิดนึงนะครับ เราก็จะไม่โดน SL ขึ้นมาเคลียร์ ถ้าเกิดเขาสร้างเงื่อนไขเพิ่มเราก็ sell เพิ่มนั่นเองสำหรับเงื่อนไขของระบบ EP ที่ ยี่สิบสี่ นะครับสำหรับ EP นี้นะครับในการเสริมเงื่อนไขนะครับในฝั่งขาลงเนี่ยเราจะหา price action เช่นเดียวกันนะครับแต่เป็น price action ที่สวนทางกับเทรนของ MACD นะครับตอนนี้ MACD อยู่ใต้ศูนย์นะครับนั่นเรามองว่าเราจะเทรด sell อย่างเดียวใช่ไหมครับทีนี้เราจะหา price action buy นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็แบบนี้อย่างน้อย สอง จุดนะครับแล้วก็ตีขึ้นไป ตีจาก price action ก็ได้ หรือตีจากหางก็ได้นะครับใครที่ไม่แน่ใจนะครับตี สอง เส้นเลยก็ได้นะครับเราจะรอให้เขาเบรกเมื่อเขาเบรกเนี่ยเราก็จะ take action นะครับโดยจุดนี้เมื่อเขาเบรกลงมานะครับเรา take action ไปนะครับโดนแท่งนี้ clear SL นะครับขึ้นไปทำหางและ clear SL มาเข้าเงื่อนไข EP ยี่สิบสี่ เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นให้เพิ่มเติมในเรื่องของการเผื่อ SL เราผิดพลาดได้นะครับแต่เมื่อผิดพลาดเราก็ต้องแก้ไขจากข้อผิดพลาดของเรา เมื่อกราฟไหลลงมานะครับเราเจอ PA buy แล้วก็ PA buy นะครับเราก็ตีไว้นะครับเมื่อเขาเบรกลงมาได้นะครับแท่งนี้เราก็ take action sell ก็จะเป็นตัว confirm ใน EP ยี่สิบสี่ ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่างเช่น EP ยี่สิบสี่ เราต้องเข้าตรงจุดนี้นะครับแล้วเราโดน เค เอส แอล ที่จุดนี้นะครับแต่แท่งนี้มีการหลุดลงมาพร้อมกับมี price action นะครับเราก็เลยสามารถใช้จุดนี้เป็นตัว confirm ได้ถึง สอง ชั้นนะครับในการเก็บระยะกำไรได้นั่นเองอย่างบริเวณนี้มี PA buy PA buy นะครับเราก็ตีไว้ ถ้าเขาปิดแท่งแดงได้ตรงหน้าปัจจุบันอ่าอย่างนี้นะครับเราก็ sell ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เก็บระยะสั้นๆนะครับ ที พี หนึ่ง เท่า ไปดูเงื่อนไขฝั่ง buy นะครับอ่าโซนนี้นะครับกราฟดันราคาขึ้นมานะครับเราจะใช้ PA ฝั่ง sell ตีนะครับแบบนี้เมื่อเขาเบรกขึ้นไปเราก็ take action buy นะครับเก็บ ที พี หนึ่ง เท่านะครับหรือใครที่ back test ระบบแล้วใช้ระบบจนชำนาญนะครับเก็บ ที พี หนึ่ง เท่าจนชำนาญแล้วก็เพิ่มระยะวิ่งได้นะครับหลังจากนั้นเราก็หา PA sell อีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ตีมานะครับนี่ก็ PA sell นะครับเบรกขึ้นไปเรา take action buy นะครับ เก็บ ที พี หนึ่งเท่าได้เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองก็สำหรับ อี พี นี้นะครับเป็นเงื่อนไขเสริมง่ายๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆสามารถไปเพิ่มเงื่อนไข แล้วก็พัฒนาจุดเข้าให้ดียิ่งขึ้นได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Kc Forex Trading ด้วยนะครับสมัครสมาชิกเพื่อรับแผนเทรดสังเกตการจุดเข้าที่ผม Take Action พร้อมโซนเทรดสั้นที่แจ้งในคลิปวิเคราะห์เหมาะสำหรับคนที่ชอบเทรดทองแต่ยังงงกราฟปราบทองคำด้วยระบบพิเศษในสมาชิกและยังมีระบบพิเศษสำหรับผู้สนับสนุนนอกจากนี้ถ้าคุณมีปัญหาหรือมีข้อสงสัยในระบบเทรดหรือการเทรดทองคำสามารถตั้งคำถามเคลียร์ทุกข้อสงสัยของคุณได้ใต้คลิปวิเคราะห์ของทุกวันและถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปขอบคุณคอมเมนต์คุณภาพช่วยกันพัฒนาสังคมในการเทรดถกประเด็นด้วยปัญญาพัฒนาสู่ความสำเร็จไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ Kc Forex Trading สวัสดีครับ